สวัสดีค่ะทุกคน อร่อยมาก กินอัลมอนด์ อัลมอนด์เมืองไทย มันคือกระบอกนั่นเอง จะไปซื้อมาจากพะเยา ทุกคน แล้วอีส้นตีนนี่มีเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ ฮะ มึงอยากดังไง เปิดมายังไม่ได้พูดเลย มงหัวโคกหัวโคกหัวโคกพ่อมึงดิ เอ๊ะ ตบกะโหลกปิ้นเลย ยังไม่ทันพูดอะไรเลย มึงแซะหาพ่อมึงเหรอ ไป ออกไป บล็อกแม่ง เวลาเขาไม่คุยด้วยก็เลยแชทเข้ามา แชทเข้ามา คีย์อยู่นั่นแหละ อยากดังไง รำคาญ คนสวยก็รำคาญเป็นเว้ย เข้าใจเปล่า ไม่ใช่ว่าคนหน้าตาดีจะนิสัยดีทุกคน เออ ฉันน่ะเป็นคนนิสัยไม่ได้ดีเท่าไหร่ จำใส่กะโหลกหัวมึงด้วย กูไม่ได้มีเมตตาปราณีอะไรมาก หน้าตาสวยก็จริง แต่ว่าไม่ใช่เป็นคนที่มีเมตตาปราณีอะไรมาก เข้าใจเปล่า มึงคิดว่ามึงแซะกูแล้วกูจะไม่ฟาดกลับเหรอ ไฟมาไฟกลับ ฟาดมาฟาดกลับเว้ย มึงคิดว่าเขาเปิดเวทีมาเนี่ยนะ เพื่อให้พวกมึงเนี่ยมานั่งแซะกันง่ายๆเหรอ กูไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่นั่งสะบึ้ยกุ้ย เออ ไม่รู้สี่รู้แปด สระแอดอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง กูไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้น ไป อยากจะมาแซะไปไหนก็ไป นี่กำลังเปิดร้าน นี่จะขายของดีๆ ดันมาสร้างเรื่องสร้างราว เออ ไป ไปไกลๆเลย ไปนั่งฟังนะ ไปนั่งฟังสมทรงแถลงข่าว เปิดหวยบ่อนซ่องในประเทศไทยไป ประเทศมึงจะมีหวยบ่อนซ่องแล้ว เออ นั่นแหละ ถนนรัชดาเป็นของจีน ส่วนทุกที่ประเทศไทยจะเปิด Entertainment Complex เท่ากับหวยบ่อนซ่อง ไอ้ที่อ่าน iPad เมื่อวานเนี่ย นายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้เข้าใจหรอก ไอ้ที่อ่านอยู่เนี่ยมันคืออะไร ทั้งหมด 7 ข้อ รายละเอียดยิบเลย ออกใบสัมปทานใบละ 5,000 ล้าน เขียนกฎหมายเพื่อให้ประเทศไทยรองรับ เพื่อที่จะเปิดหวยบ่อนซ่องอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และพ่องเป็นเจ้าของสัมปทานใบละ 5,000 ล้าน ไม่รู้กี่ใบ ประมาณ 10 กว่าใบ มึงจะเข้าใจได้ยังไงว่ากฎหมายเนี้ยมันทำเพื่อประเทศชาติ หรือว่าทำเพื่อพ่อง หรือว่าทำเพื่อนายทุนของพ่อง อีนี่กะยึดประเทศชาติด้วยหวยบ่อนซ่องเลยนี่หว่า แหม กะจะเอาเงินหวยบ่อนซ่องมาซื้อเสียงประชาชน หวยหลอดจริงๆเลย ระมัดระวังบ้าง ตัวเองอะมีลูกสาวให้มึงระวัง พึงระวังซะ บ้านไหนมีลูกสาวมึงพึงระวัง ถ้าเกิดสังคมเนี่ย เปลี่ยนเป็นสังคมแห่งหวยบ่อนซ่องอะคิดว่ากูแรงอยู่คนเดียวมึงอะโคตรแรง พ่อมึงก็แรง ประเทศชาติทำไมจะต้องเชื่อพวกมึงทั้งหมดอะ ฮะ ออกกฎหมายครม.อนุมัติไม่มีใครท้วงติง แหม ทีเรื่องอื่นเร่งด่วนมึงไม่ทำดิจิตอลวอลเล็ตยังไม่ได้แจกมึงยังไม่เร่ง แก้กฎหมายดิจิตอลมึงยังไม่แก้ กฎหมายพรบเงินตราก็ยังไม่แก้ กฎหมายพระราชบัญญัติการเงินการคลังก็ยังไม่แก้ไปนั่ง fight กับผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยทั้งพ่อทั้งลูกอยู่นั่น ประธานบอร์ดตัวเองก็ไม่ได้ อีโต้งก็ไม่ได้กิติรัตน์ก็ไม่ได้ ก็ไปนั่ง fight กับธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่นั่น แล้วเมื่อคืนก็กินไวน์จนเมาเมาแล้วก็นั่ง talk อยู่ที่ตลาดหุ้น ไอ้ที่ speech ตลาดหุ้นน่ะกินไวน์เมาแล้วขึ้นไป speech ดรมาริการู้ได้ยังไง นี่ระดับดรมาริกาไม่ใช่ขี้หมาหมกกองหนึ่งเข้าใจที่พูดนี่ไหมนี่กูดรมาริกาทำไมกูจะไม่รู้ล่ะมึงแดกไวน์ไปกี่ขวด ยี่ห้ออะไรกูยังรู้เลยเขาส่งยี่ห้อขวดไวน์มาให้ดูหมดเลย แดกไวน์เมา แดกไปเกือบขวด แรงขึ้นเวที เส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยขี้หมาเลยล่ะ speech ผิด speech ถูก ขนาดพูดเรื่อง GDP ยังผิด พูดเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจก็ผิด แดกไวน์พูดแล้วไม่เมาอ่ะดรมาริกา แต่แดกไวน์แล้วพูดผิดเนี่ยโคตรพ่อของนายกรัฐมนตรีนั่นแหละเออตามนั้นแหละทำไมก็จะไม่รู้ล่ะไวน์ยี่ห้ออะไร แล้วไวน์กระจอกด้วยที่แดกอ่ะ ไอ้พวกตลาดหุ้นอ่ะเอาไวน์กระจอกมาให้แดกยังไม่รู้ตัวเลย มันถึงเมาไงขึ้นไปพูดตัวเลขผิดหมดเลยไวน์ไม่ดี ไวน์ไม่ไฮโซไวน์ไม่ใช่ไวน์เจ้าคุณปู่ ไม่ใช่ไวน์บ่มนานไวน์กระจอกเขาเอาให้แดกอ่ะ เขาบอกว่าแดกแค่นี้ก็บุญแล้วเออที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเออนั่นแหละเออที่ไม่พูดไม่ได้หมายความว่าไม่รู้เรื่อง เออนั่นแหละ ตามนั้นแหละพอดีวันนี้ไปสวัสดีปีใหม่ อดีตนายกทั้งสองท่านที่สุจริต คืออดีตนายกอภิสิทธิ์แล้วก็อดีตนายก ชวนหลีกภัย เขาไม่ได้บอกอะไรกูนะเขาแค่รับกล่องม่วงไปฉันก็สวัสดีสวัสดีปีใหม่แล้วก็กลับ ส่วนที่เหลือที่เป็นความ ว่านะ speech ผิด speech ถูกอะไรพวกนั้นของอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ซึ่งไม่สุจริตเนี่ย ดรมาริกา inner เต็มๆเพราะกูนั่งฟังอยู่ไงเข้ามาแล้วจะยึดประเทศวางแผนโกงอย่างเดียว แม่
6 เดือนหลังค่ะ
นะ สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ ระหว่างที่ประเทศชาติกำลังจะมีหวยบ่อนซ่องเป็น Entertainment Complex คือ Complex ทั้งหมดดูกฎหมายดีๆ ปรากฏว่า กฎหมายเนี่ยมันต้องผ่านกฤษฎีกา แต่ปรากฏว่าครม.ผลักดันกฎหมาย Entertainment Complex หรือว่ากฎหมายคาสิโนอ่ะ กฎหมายคาสิโน คนที่เป็นคนร่างกฎหมายคาสิโนเนี่ยคือเลขาธิการพรรคเพื่อควาย เสร็จแล้วปุ๊บก็เอามาให้ครม.ซึ่งเป็นครม.เพื่อควาย อนุมัติในที่ประชุมครม.เมื่ออังคารที่ผ่านมา จากนั้นครม.เพื่อควาย ก็จะต้องเตรียมส่งไปให้กับสภาของเพื่อควาย ซึ่งสภาเพื่อควายจะมีสสเพื่อควายอยู่ประมาณ 144 คน ที่เหลือเป็นสสกุ๊กไก่อยู่ประมาณ 153 คำถามคือสสกุ๊กไก่มีความหมายอะไรไหมในชีวิตตอนนี้ สรุปเลยคือกฎหมายฉบับนี้ถ้าเกิดว่าสภาผู้แทนราษฎรกับสภาวุฒิสภาเนี่ย ไม่สามารถที่จะทัดทานอยู่ เชื่อเถอะว่ากฎหมายฉบับนี้ผ่านไปฉลุยพอผ่านไปฉลุยเสร็จ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าพ่อของนายกรัฐมนตรีจะเป็นเจ้าของสัมปทานใบละ 5,000 ล้านบาทของหวยบ่อนซ่อง Entertainment Complex แปลว่าจะมีห้างจะมีนู่นจะมีนี่จะมีนี่ต่างๆ ซึ่งคาสิโนจะเป็นหนึ่งในนั้นไม่จริง ๆ แล้วเนี่ยตามตัวบทกฎหมายและตามเจตนารมณ์ของกฎหมายและตามเจตนารมณ์ของโคตรพ่องของนายกรัฐมนตรีที่ไปฮั้วกันกับพวกนักธุรกิจจากดูไบอ่ะนั่นคือว่า Entertainment Complex เท่ากับหวยบ่อนซ่องเป็นส่วนใหญ่ และจะมีหวยบ่อนซ่อง คุมทั้งห้าง ไม่ใช่ว่าห้างคุมหวยบ่อนซ่อง ไม่ใช่ว่า 10% 20% จะมีหวยบ่อนซ่อง แต่ขณะเดียวกันจะมีร้านอาหารภัตตาคารและก็ห้างสรรพสินค้าต่างๆ อยู่เป็นกระผีกระพีของโครงการหวยบ่อนซ่องระวังนะมีลูกสาวอะระวังนะลูกสาวหลานสาวเต็มบ้านเต็มเมืองเลยอะ มีลูกสาวหลานสาวอยู่3คอกแต่ละคอกมีลูกสาวหมดมึงระวังนะสนุนให้สังคมไทย มีหวยมีบ่อนมีซ่องอะมึงระวังลูกสาวมึงนะ เรื่องนี้มันเป็นคำไทยโบราณว่าบ้านไหนก็ตามแต่ที่มีลูกสาวจะต้องระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับการจะส่งเสริมให้สังคมเนี่ย เป็นสังคมแห่งความสกปรก สังคมที่มีอารยธรรมดีๆเสือกสนับสนุนให้สังคมเป็นสังคมแห่งความสกปรกสกปรกยังไงสกปรก ตามจินตนาการของโคตรพ่องที่เอ็นเปื่อยยุ่ยอ่ะกฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทันทีแต่ครม.นี่ผ่านฉลุยเลยเดินตามตูดอีตุ้งติ้งแล้วก็ดมตดเสร็จแล้วก็ผ่านฉลุยเลยครม.ไม่มีใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หัวงอกหัวดำแม่งเต็มไปหมด อีรัฐมนตรีท็อปก็เหมือนกันอีลูกบรรหารน่ะโอ้โหพม.พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พ่อมึงอะสิเฮ้ยอีอ้วน ปกติเขาเคยอ้วนตอนนี้ผอมแล้วเฮ้ยอีอ้วนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อ่ะอีหวยบ่อนซ่องพรบที่มึงผ่านเนี่ย ตรงไหนที่มันเป็นความมั่นคงของมนุษย์ตอบใครก็ได้ดูดคลิปนี้ไปให้กับอีรัฐมนตรีท็อปด้วย ตรงไหนที่เป็นความมั่นคงของมนุษย์ตอบ รัฐมนตรีลูกบรรหารตรงไหนเกียรติยศและศักดิ์ศรีความเป็นอดีตลูกนายกรัฐมนตรีลูกอดีตนายกรัฐมนตรีหายไปไหนหมดมึงเดินตามตูดอีตุ้งติ้งสะดิ้งสีแล้วก็ทำหวยบ่อนซ่องคำถามก็คือตรงไหนที่มันเป็นเกียรติยศศักดิ์ศรีของประเทศชาติตรงไหนตอบตรงไหนตอบ อีรั่วมากเนี่ยไม่ใช่ดรมัลลิกาอีรั่วมากคืออีคนที่ speech บนตลาดหุ้นเมื่อวานแดกไวน์ประมาณ2ขวดครึ่งแล้วมุแล้วรั่วไอคนที่ speech บนตลาดหุ้นเนี่ยพูดตัวเลขผิดผิวผิดถูกผิดถูกผิดถูกเมื่อวานน่ะลิ้นรัวลิ้นรัวนั่นน่ะ inner ทั้งหมดนั่นน่ะแดกไวน์2ขวดครึ่งแล้วรั่วแล้วไวน์ถูกด้วยไอคนที่ speech ที่ตลาดหุ้นเนี่ย เมื่อวานน่ะนั่นน่ะแดกไวน์แล้วขึ้นไป speech คน confirm ว่าแดกไวน์มึงแน่ใจมึงสาบานสิว่ามึงไม่ได้แดกไวน์แล้วขึ้นไป speech แดกไวน์ประมาณ2ขวดครึ่งแล้วขึ้นไป speech แล้วแดกไวน์ถูกด้วยแดกไวน์แล้วขึ้นไป speech ก็เลยพูดตัวเลขพันลิ้นพันกันแล้วก็พูดผิดพูดถูกจำตัวเลขผิดจำตัวเลขถูก และที่สำคัญเนี่ยกลัวโดนด่าเหมือนลูกก็เลยไม่ได้เอา iPad ขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้เขียนโน้ตขึ้นไปกะว่าสมองตัวเองเพียวๆล้วนๆปรากฏว่าสมองก็เส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยก็เลยพูดผิดพูดถูกลิ้นรัวไอคนที่รั่วรั่วและลิ้นรัวเมื่อคืนเนี่ยนั่นคืออดีตนายกรัฐมนตรีโคตรพ่อของผู้นำประเทศสมมติประเทศหนึ่ง นว่านโยบายหวยบ่อนซ่องเนี่ยยังไม่เคยทำประชาพิจารณ์กับประชาชนเลย นโยบายหวยบ่อนซ่องยังไม่เคยทำประชาวิจารณ์กับคนคลองเตยเลย นโยบายหวยบ่อนซ่องยังไม่เคยทำประชาพิจารณ์กับ <coughs> คน จังหวัดภูเก็ตเลยเพราะว่าจังหวัดภูเก็ต เขตคลองเตย จังหวัดเชียงใหม่อุดรขอนแก่นจะเป็นหนึ่งในนั้นที่จะต้องทำ Entertainment Complex ซึ่งจะออกใบอนุญาตใบละ 5,000 ล้านบาทประมาณ 7 ที่ 7-8 ที่ การทำประชาพิจารณ์จะไปทำตอนที่ออกกฎหมาย ซึ่งการออกกฎหมายก็คือจะต้องไป defend ในสภาร่าง ซึ่งสภาร่างเนี่ยจะมีสสเพื่อควายอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งสสกุ๊กไก่อีกประมาณครึ่งหนึ่งและปัจจุบันนี้อีกุ๊กไก่ไม่มีสภาพ กุ๊กไก่มีแต่เพศสภาพแต่ไม่มีสภาพของมันสมองก็เลยเนี่ยยอมเพื่อควายโดนให้เขาขี่ยอมเพื่อควายตลอด ตัวเองเนี่ยเป็นสส ที่โดนตบัดสัตว์ควรจะแสดงศักยภาพอย่างเต็ม speed แต่ปรากฏว่า กลายเป็นหมอบราบคาบอยู่ภายใต้อุ้งตีนของโคตรพ่อของผู้นำประเทศสมมติประเทศหนึ่ง กฎหมายหวยบ่อนซ่องเนี่ยมึงเร่งไปหาพ่อมึงอะ มึงรีบไปหาพ่อมึงอะ ประชาชนเนี่ย ค่าไฟค่าพลังงานยังไม่ลดมึงทำไมไม่รีบประชาชนเนี่ยกำลังจ่ายค่าไฟในค่า FT ซึ่งเขาไม่ได้ใช้ไฟแต่เขาต้องจ่ายแทนมึงซึ่งเป็นรัฐบาล ของเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยอนุมัติมา 5,000 เมกะวัตต์และอีกคนที่ไปตีกอล์ฟที่สนามกอล์ฟแถวเขาใหญ่ด้วยกันซึ่งเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าที่ได้รับอนุมัติไปเมื่อรัฐบาลของอียิ่งย้วย 5,000 เมกะวัตต์ทำให้ประชาชนคนไทยต้องมาจ่ายค่าไฟแทนให้กับอีเศรษฐีพวกนั้นเนี่ยไอ้ตรงนั้นควรจะเร่งเพื่อที่จะ ลดภาระประชาชน ลดภาระค่าครองชีพประชาชนตรงนั้นควรจะเร่ง และควรจะเร่งในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจควรจะเร่งในเรื่องที่เกี่ยวกับการส่งออกผลักดันให้เกิดปัญหา นะคะเรื่องเกี่ยวกับค่าครองชีพประชาชนเนี่ยจะได้ลดน้อยถอยลงไม่มีปัญหาคำถามก็เรื่องที่สมควรเร่งทำไมไม่เร่งเสือกเร่ง Entertainment Complex เร่งออกกฎหมาย Entertain เร่งออกกฎหมายหวยบ่อนซ่องหาพ่อมึงเหรอกิติยาดอนทองบอกว่าปากเน่า ถ้าปากฉันเนี่ยไม่เน่า เธอจะฟังรู้เรื่องเหรอ ถ้าฉันไม่พูดอะไรที่เป็นปากเน่าๆ ถ้าฉันไม่พูดอะไร ก็ที่ฉันพูดเนี่ย ฉันปากหมาฉันปากเน่าแล้วแต่เธอจะเข้าใจ แต่ที่ฉันพูดนี่เธอก็ฟังเข้าใจไม่ใช่เหรอ เธอฟังเข้าใจใช่ไหมล่ะ ถ้าฉันพูดภาษาด็อกเตอร์เนี่ยเธอจะเข้าใจไหมสมองโง่ๆเทอๆอย่างเธอเธอขี้เทออย่างเธอเธอจะเข้าใจไหม ที่ฉันพูดนี่เธอฟังเข้าใจใช่ไหม ถ้าเธอฟังเข้าใจแสดงว่าเธอก็เป็นคนสมองเน่าแล้วก็ปากเน่าพอกัน เพราะฉะนั้น นะอีกิติยาดอนทอง อีกิติยาดอนทองเธอเนี่ยฟังรู้เรื่องแสดงว่าเมื่อเธอฟังรู้เรื่อง แสดงว่าเธอฟังภาษานี้รู้เรื่อง เมื่อเธอฟังภาษานี้รู้เรื่อง เธอไม่ต้องสะเทือนใจ เพราะถ้าเกิดพูดภาษาที่ดีกว่านี้ไป เธอก็ฟังไม่รู้เรื่อง ถูกไหมคะอีดอนทอง และถ้าเกิดไม่อยากจะฟังเธอก็เอาหัวแม่มือนะคะ กดสไลด์แล้วก็ไถออกไปแค่นั้นแหละแล้วก็ไปตดแล้วก็ไปขี้ขี้แล้วก็กดชักโครกแล้วก็นอนปะ โอเคนะคะ เออ ไปออกไปอีดอน อีดอนอีดอนหอยมึงออกไปเลย คนอื่นเขาจะฟังมึงไม่อยากฟังมึงออกไป ถ้าเธอชื่นชม นะ ดอนหอย ดอนหอย ถ้าเกิดเธอชื่นชม รัฐบาล ที่ออกกฎหมายเพื่อที่จะแจกใบสัมปทานคาสิโนเนี่ย ขอโทษนะคะ ที่บ้านมึงอะ บ้านมึงมีซ่องหรือเปล่า บ้านที่ดอนหอยเกิดมีซ่องไหม ถ้าบ้านที่ดอนหอยเกิดเนี่ยมีซ่อง มึงไม่ต้องเลยมึงปิดซ่องซะ เพราะว่ารัฐบาลโดยคุณหนูแพทองธารออกกฎหมายหวยบ่อนซ่องแล้วค่ะ จะมีซ่องอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ เป็น entertainment ระดับโลก ต่อไปไม่ต้องค่อนขอดเรื่องพัทยาว่ามีแต่กะหรี่ปั๊บเต็มไปหมด ไม่ต้องค่อนขอดแล้วค่ะ เพราะต่อไปนี้ทั้งภูเก็ต ทั้งชลบุรี ทั้งเชียงใหม่ อุดรขอนแก่น ทั้ง เขต กรุงเทพใจกลางเมืองที่ทองหล่อ และย่าน เขตทวีวัฒนาเขตวัฒนา ย่านเขตวัฒนาซึ่งอยู่ตรง อะไรนะ เขตวัฒนาที่อยู่ตรง คลองเตย ชุมชนคลองเตย ชุมชนคลองเตยประชาชนยากจนมึงต้องออกไปหมดนะคะ ชุมชนคลองเตยทั้งหมด ชุมชนยากจนคลองเตยทั้งหมดมึงต้องออกไปทั้งหมดนะคะมึงต้องออกไปทั้งหมดค่ะเพราะรัฐบาลจะใช้พิกัดนั้นเป็นหวยบ่อนซ่องค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบ้านของดอนทองไม่มีกะหรี่ปั๊บ บ้านของดอนทองไม่มีกะหรี่ปั๊บและถ้าเกิดบ้านของดอนทองมีกะหรี่ปั๊บต้องปิดกิจการทั้งหมดนะคะ เพราะรัฐบาลแพทองธารจะทำเองค่ะ จะทำกะหรี่ปั๊บค่ะ มึงคิดว่าคาสิโนจะมีอะไร คาสิโนคอมเพล็กซ์หนึ่งแห่งมึงคิดว่าจะมีอะไร มึงไปดูลาสเวกัสสิคาสิโนมีอะไร คาสิโนจะมีหวยแล้วก็มีบ่อนแล้วก็มีซ่องค่ะ มีกะหรี่ปั๊บบอกไปเลยค่ะ รัฐบาลแพทองทวย ทำกะหรี่ ทำกะหรี่ขายไปทั่วโลกกะหรี่อะไรคะกะหรี่ปั๊บไปเลยสิคะกล้าประกาศไหมคะว่า รัฐบาลแพทองโพย ได้มีการสนับสนุนกรีปั๊บโกอินเตอร์ จากการไปออกใบอนุญาตใบละ 5,000 ล้านบาท ใบอนุญาตของการเปิด Entertainment Complex ภาษาหรูๆในภาษาราชการเรียก Entertainment Complex แต่พฤติการภายใต้ Entertainment Complex ที่กำลังจะเกิดขึ้น และก็มีลับลมคมในเล็กน้อย นั่นคือ หวยบ่อนซ่อง หวยบ่อนซ่อง ความอิจฉาจนแก่ นี่ขอโทษนะ ฉันจะไปอิจฉาคนที่วันๆเนี่ยตัวสั้นตัวเตี้ยทำไม ฉันจะไปอิจฉาคนที่ไม่มีสมองทำไม ฉันไปอิจฉาคนที่ลอกข้อสอบทำไม ฉันจะไปอิจฉาโคตรพ่อที่คอร์รัปชันประเทศชาติแล้วก็ขาข้างหนึ่งติดอยู่ในคุกทำไม ฉันไปอิจฉาคนที่พ่อเนี่ยติดคดี112ทำไม ฉันอิจฉาเพื่ออะไร ฉันอิจฉาเพื่ออะไร เงินพันของฉันเท่ากับเงินพันของเขา เงินแสนของฉันเท่ากับเงินแสนของเขา แค่ว่าวันๆมึงเอาเงินออกมาใช้เท่าไหร่ ธุรกิจของฉันถึงแม้จะเป็นธุรกิจเล็กๆ แต่เวลาใช้เงินก็ใช้เท่ากับที่เขาใช้คำถามก็คือกูจะต้องอิจฉาเพื่อ มึงยังไม่นึกเลยว่ากูต้องอิจฉาเขาเพื่ออะไร ต้องอิจฉาคนที่ต้องติดคุกติดตาราง15 ปี10 20 ปีทำไม ต้องอิจฉาคนที่จะต้องเผาบ้านเผาเมือง เพื่อที่จะเอาชีวิตลูกและครอบครัวรอดเพื่ออะไร เขาทำดีก็ชมเขาบ้าง ไม่เลวไปสุดตอนนี้เขาทำดีฉันจะชมเขาค่ะ เขาทำดีฉันจะชมเขา แต่ตอนนี้เขาทำคุณพูดใช่ไหมคะว่าไม่เลวไปเสียทุกอย่าง คุณคิดว่าการเปิดคอรมออนุมัติหวยบ่อนซ่องเนี่ยมึงคิดว่าดีไหมคอรมอทำเรื่องหวยบ่อนซ่องคุณคิดว่าดีไหมตอบ ตอบเดี๋ยวนี้ ตอบเดี๋ยวนี้ อี user หอยหลอดมึงตอบเดี๋ยวนี้กูปักหมุดมึงเลยอ่ะกูปักหมุดมึงละ มึงพูดมาเดี๋ยวนี้ว่า การที่เขาทำหวยบ่อนซ่องเนี่ยมึงคิดว่าดีตรงไหน ดีบนหัวกระบาลลูกมึงหรือไม่พรบหวยบ่อนซ่องออกมาซึ่งเป็นพรบเรียกว่า Entertainment Complex ซึ่งจะต้องออกใบสัมปทานพวกนี้กี่ที่ก็ไม่รู้ใบละ 5,000 ล้านบาท และมีข้อ 7 ข้อที่อยู่ในจะงอยนั้นกฤษฎีกาบอกว่าจะต้องไปดูให้ถ้วนที ซึ่งมันไม่เท่าเข้าทำนองคอมทำกับนโยบายที่รัฐบาลประกาศไปก่อนหน้านี้ และไม่มีรายละเอียดของโครงการ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร ถ้าใครคิดว่า โครงการ Entertainment Complex ซึ่งในนั้นจะมีหวยมีบ่อนมีซ่องมีคาสิโนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เป็นสิ่งที่สมควรทนุบำรุงรักษาเชิดเหนือ บนหัวกระบาลพ่อบนหัวกระบาลแม่บนหัวกระบาลลูกของมึง คุณคิดว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องดี ถ้าคุณคิดว่าดีให้กดศูนย์ถ้าคุณคิดว่าไม่ดี ไม่ดีเหี้ยไม่ดีเลย ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดีให้กดหนึ่งถ้าดีให้กดศูนย์ถ้าคุณบอกว่าไม่ดีให้กดหนึ่งถ้าคุณคิดว่าดีมากค่ะ กดศูนย์คุณดูให้ดีนะ ดีมากค่ะ กดศูนย์ดีมากเลยค่ะเลิศสแมนแตนกดศูนย์ดีมากค่ะควายแดงบอกว่าดีมากค่ะกดศูนย์แต่ถ้าเกิดสลิมและคนอื่นๆ รวมทั้งควายแดงบอกว่าอีนโยบายนี้มันเป็นนโยบายที่ไม่ได้เร่งด่วนเลยทำมันทำไมทำหาพ่อมึงเหรอทำให้รัฐบาลเจ๊งบงเหรอให้กดหนึ่งมาค่ะ ใครที่บอกว่ามันไม่ดีเลยกดหนึ่ง ทีนี้เข้าใจหรือว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลเพื่อควายก็ไม่ใช่เพื่อคนก็ไม่ใช่เพื่อประชาชนก็ไม่ใช่ เป็นรัฐบาลเพื่อ ผลประโยชน์ของทักษิณแซ่อวย เป็นรัฐบาลที่ทำเพื่อความอหังกา ในการไปเจรจาตอนที่ตัวเอง 17 ปีผ่านไปอ่ะคบแต่นักเลงคบแต่เจ้าของบ่อนคบแต่เจ้าของซ่องทำไมคุณจะไม่รู้ล่ะ คุณอยู่ดูไบคบแต่เจ้าของบ่อนคบแต่เจ้าของซ่อง คบแต่จีนเทา คบแต่ดูไบเทาคบแต่คนฟอกเงินใช่หรือไม่ใช่ล่ะคะ ตลาดหุ้นแห่งประเทศไทย ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งเคยเป็นผู้ที่มาเกี่ยวข้องกับตลาดหุ้น มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจัดอีเวนต์ ให้นายกพูดก็ไม่ให้ ปรากฏว่าจัดอีเวนต์ให้โคตรพ่อของนายกรัฐมนตรีขึ้นไป speech ที่งานสัมมนาตลาดหุ้น ขึ้นไป speech ปาฐกถาใหญ่โตโอโถง ปรากฏว่าเปิดไวน์ให้แดกไป2ขวด แดกไปประมาณขวดครึ่งขึ้นไปเมาไวน์แล้วก็พูดเว้ยสาบานสิว่าเมื่อคืนไม่ได้เมาไวน์แล้วพูด ไหนสาบาน ไอ้ตุ้งติ้งไปถามพ่อมึงซิเมื่อคืนแดกไวน์ไปกี่แก้ว แดกไวน์ไปครึ่งขวด แล้วก็ต่างนั้นพูดต่ออีกพอเขาเปิดขวดใหม่ก็เลยต่ออีก สรุปแดกไวน์ไปขวดครึ่ง กูรู้นะ มีภาพขวดไวน์ด้วย ให้กูโพสต์ไหมล่ะ มีภาพขวดไวน์ด้วยว่าแดกไวน์ยี่ห้ออะไรไป แดกไวน์ไปขวดครึ่งเกือบจะหมด2ขวด ปรากฏว่าเขาเชิญขึ้นเวทีซะก่อนขึ้นไป speech ปรากฏพูดตัวเลขเศรษฐกิจผิด จาก4เป็น3จาก3เป็น4ขี้หมาหมก เมาหัวปิ้นเลยเมื่อคืน นี่พนักท่านสมทรงน่าภูมิใจในโคตรพ่อมึงเนาะ แดกไวน์เมาแล้วก็ขึ้นไป speech ปาฐกถาให้พวกตลาดหุ้นฟัง แล้วพวกตลาดหุ้นก็นั่งฟังตบมือเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะนะคะ ฟังเพื่อความโง่เขลาประดับประเด็นแล้วก็แชร์แล้วก็ซื้อไม่เอาไม่ต้องมาเสือกค่ะไม่เอาเอาส้นตีนไหมคะถ้าเกิดใครไม่ซื้อนะคะไม่เอาไม่เอาไม่ต้องเสือก คือเรารู้ว่าพวกเสื้อแดงและควายแดงไม่มีเงินหรอกรอของแจกเลยเงินแจกนะคะควายแดงส่วนใหญ่เป็นขอทานอยู่แล้วนะคะ เราไม่ขายให้คนที่ไม่มีตังค์นะคะ ต้องเข้าใจก่อนค่ะ คนที่จะซื้อของดร.มัลลิกา1ต้องมีรสนิยม2ต้องมีตังค์3ต้องมีชีวิตที่ดีด้วยค่ะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ควายแดงชีวิตแม่งโคตรเหี้ยอยู่แล้ว ต้องเข้ามาอำนวยอวยชัยค่ะออกไปแต่ก็ไปเลยค่ะไปไกลๆส้นตีนดร.มัลลิกาเลยค่ะ เพราะว่าดร.มัลลิกาขายของขายกล่องแดงดร.มัลลิกาขายของขายสบู่ขายสกินแคร์ดร.มัลลิกา Skin Care and Cosmetic ขายสบู่ขายสกินแคร์ขาย cosmetic ขายแป้งขายลิปค่ะไม่ได้ขายชาติไม่ได้ขายชาตินะคะ ในการที่จะเอาไปสวัสดีปีใหม่ใครต่อใครได้หมดเลยค่ะ ได้กล่องแดงไปค่ะดร.มัลลิกาขายของขวัญปีใหม่ขายของขวัญปีใหม่เพื่อเอาไปตอบรับผู้ใหญ่เอาไปไหว้ปีใหม่ผู้ใหญ่นะคะค่ะ ถ้าเกิดคุณนะคะไม่มีตังค์ไม่ต้องนั่งกดไม่ต้องนั่งซื้อค่ะกดไลค์กดแชร์อย่างเดียวก็พอคุณไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องออกปากมาเลยนะคะค่ะ ขายก็คือขายนะคะป้ายยาสำหรับสปอนเซอร์หลักของดร.มัลลิกา ถ้าเกิดซื้อก็คือซื้อไม่ซื้อก็คือเงียบๆนะคะ และถ้าเกิดที่สำคัญที่สุดก็คือว่านะคะ ถ้าเกิดไม่ซื้อไม่ต้องแซะเลยนะคะค่ะดิฉันขายของค่ะไม่ได้ขายชาติ แล้วเวลาคนเนี่ยนะคะเขาขายชาติเนี่ยนะคะ เวลาคนเขาขายชาตินะแจกฟรีก็ไม่เอา มึงจะไปเอาได้ยังไงเพราะกูไม่ได้แจกมึงอีควายแดงฮะอีอุดร มึงจะไปเอาได้ยังไงดูหน้ามึงสิเนี่ย นั่งอยู่ใต้ต้นโพนั่นน่ะดูสิน่ะ ฮะนั่งอยู่ใต้กองฟางนั่นน่ะมีคนติดตามอยู่ประมาณทั้งหมด113 คนน่ะหน้ามึงเหียกแล้วก็แก่แล้วก็เหี่ยวมึงจะมาใช้สกินแคร์กูก็ไม่รอดแล้วล่ะชีวิตแบบนั้นเนี่ยจะต้องไปอยู่เป็นปุ๋ยของสังคมอ่ะชีวิตเนี่ยต้องหาปุ๋ยใส่แล้วไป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 ไหนไปเลย หนังหน้ามึงอ่ะไม่เข้ากับสกินแคร์ดร.มัลลิกาหรอกของมันแพงยากจนอย่างมึงจะไปซื้อใช้ได้ยังไงกันของมันแพงของมันพรีเมียม ไม่เหมาะกับคนยากจนหาเช้ากินเช้าควายหาเช้ายังไม่ได้กินค่ำเลยของมึงหาเช้ากินเช้ายังไม่ได้กินเลยอีแก่กะโหลกกะลาไปใครจะไม่รู้บ้างว่าอีควายแดงคือยากจนทั้งนั้นอีควายใครจะไม่รู้ล่ะอีพวกควายแดงเผาบ้านเผาเมืองอ่ะอีตอนหนีไปอ่ะไปเอาเงินแม่ยกจนผัวเขาวิ่งตามไล่ตะลึงปึ้งตะลึงตะลึงเนี่ยผัวของแม่ยกแถวเชียงใหม่ตามไล่อีอลิสมันวงเมืองรองอยู่นะมึงรู้ยังอ่ะเอาเงินเมียเขาไป6 ล้าน7 ล้านเอาไปหนีไปกัมพูชา เงินตัวเองก็ไม่มีหนีเสือกไปเอาเงินเมียชาวบ้านหนีอ่ะมึง ไม่มีจะแดกนี่อย่าเสือกเข้ามาแซะดร.มัลลิกาเข้าใจป่ะเวลาเขาขายของอยู่เนี่ย มึงซื้อมึงก็ซื้อมึงไม่ซื้อมึงก็ไม่ต้องซื้อเข้าใจที่พูดนี่ไหมเขาขายของเขาไม่ได้ขายชาติแม้ที่คนขายชาติเราสนับสนุนจังเลยอีจันไรเวลาคนขายชาติเราเสือกสนับสนุนนักเวลาคนเนี่ยนะทำลายชาติเนี่ยสนับสนุนนักเวลาคนทำ entertainment complex ขายกะหรี่เพื่อชาติเนี่ยโอ้โหนะสนับสนุนนักเวลาคนขายครีมขายสบู่ขายอะไรต่างๆทำอาชีพสุจริตนะเพื่อเอาภาษีเนี่ยไปให้กับสรรพากรเพื่อที่จะไปแจกฟาดหัวพ่อฟาดหัวแม่มึงนะเป็นค่าอยู่ค่ายาของโคตรพ่อโคตรแม่มึงเนี่ยในโครงการ30 บาทบ้างในโครงการรักษาฟรีบ้างอะไรต่างๆเนี่ยเงินจากพวกกูที่ขายของจากนั้นแหละไอ้ควาย อีสมทรงเนี่ยทำร้านเล็บมันยังเจ๊งเลยไปบริหารประเทศมึงคิดว่าขนาดร้านเล็บยังเจ๊งอ่ะมึงคิดว่าประเทศจะเจ๊งไหมพ่อไอ้สมทรงขึ้นไป speech ที่ตลาดหุ้นเมื่อคืนน่ะแดกไวน์ไปเกือบ2 ขวดเมาแล้วก็พูดมึงรู้ยังรู้ได้ยังไงพวกตลาดหุ้นเขาพูดกันให้ขลมเลยเขาถ่ายรูปถ่ายคลิปมาหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดร.มัลลิกาสอบตกเนี่ยไม่ได้ตกบนหัวพ่อหัวแม่มึงหรอกแต่ว่าการที่ อดีตนายกบางคนเนี่ยไปเป็นที่ปรึกษาของนายกอีกประเทศหนึ่งอ่ะมึงคิดว่าตรงนั้นน่ะหนักหัวพ่อหัวแม่มึงไหมเราทำไปได้ยังไงอ่ะพูดเสร็จหุ้นตกแดงทั้งกระดานเลยควายพูดตัวเลขเศรษฐกิจก็ผิดพูดเรื่องสภาพัฒน์ก็ผิดพูดเรื่องนะธนาคารแห่งประเทศไทยก็ผิด พูดคำแซะธนาคารแห่งประเทศไทยคำพูดคำแซะธนาคารแห่งประเทศไทยคำหนึ่ง คำถามคือหุ้นไม่ตกได้ยังไงแดงเถือกเลยควายมึงรู้ไหมประเทศชาติอ่ะจะก้าวไปข้างหน้าได้และจะมีเงินไปฟาดหัวพ่อหัวแม่มึงเอาไปเงินไปซื้อยาให้มึงรักษา30 บาทอ่ะแล้วก็จะเอาโรงพยาบาลทั้งประเทศเนี่ยไปรักษา30 บาทได้มึงรู้ไหมว่าประเทศชาติต้องมีภาษีเท่าไหร่ประเทศชาติจะต้องมีเงินบริหารประเทศชาติเนี่ย3 เท่าของที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ซึ่งปัจจุบันนี้เก็บภาษีได้ประมาณ 3.3 ล้านล้านบาท 3.3 ล้านล้านบาทหนึ่งในนั้นเป็นเงินจากกูนี่แหละที่ขายของมึงรู้ไหมซะด้วยไอ้กะโหลกกะลาไอ้ควายแดงไอ้ควายหอกและขณะเดียวกันมึงรู้ไหมด้วยตอนนี้ เงินที่เก็บภาษีได้เนี่ยก็ 3.3 ล้านล้านอยู่นั่นแหละแล้วมึงก็เอาไปแจกเลยเป็นแค่กระผีกระพีกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่มี มึงไปถามไอ้ชินจังที่รัฐมนตรีช่วยการคลังอ่ะตอนแรกเนี่ยห้าวเป้งมากตอนนี้เงียบสี่เลยขนาดเนี่ยจะไปขี้ยังต้องขมิบเลยไอ้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังอ่ะไม่ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาการคลังการเงินของประเทศชาติเลย รู้ไหมประเทศชาติเนี่ย จะต้องมีการบริหารอย่างไร3 อย่าง 1 เรื่องเกี่ยวกับตลาดทุนตลาดทุนมันต้องดี มึงไปดูตลาดทุนของประเทศชาติมึงสิ ทุนมันอยู่ที่ไหนตอนนี้สายหดไหหูก็ปิดธนาคารกันหมดแล้วเขาปิดเนี่ยนะ นิคมอุตสาหกรรมเนี่ยปิดไปกี่บริษัทแล้ว นะ ปิดสวิตช์3ปอเนี่ยตอนนี้ปิดไปกี่ปอแล้วปิดโรงงานไปกี่ที่แล้วปลดพนักงานไปกี่ที่แล้ว มึงไปดูสิ ข้อที่สอง ตลาดหุ้นเมื่อวานเนี่ยปรากฏว่าโคตรพ่อของนายกรัฐมนตรีนึกว่าพูดแล้วมันจะดีปรากฏว่าตลาดหุ้นแดงเถือกเลยค่ะ หุ้นตกอีควายหุ้นตก พูดแล้วหุ้นตกเบ่งบานสะพัดโคตรพ่อมึงอะสิหุ้นตก อันที่สามตลาดเงิน ตลาดเงินเนี่ยมันก็จะต้องขึ้นอยู่กับธนาคารแห่งประเทศไทย โชคดีเท่าไหร่ที่มีธนาคารแห่งประเทศไทยเท่านั้นที่ยุงประเทศชาติไว้ตอนนี้ พดุงเงินบาทไว้ในตอนนี้คือธนาคารแห่งประเทศไทยที่ยังไม่ตกอยู่ภายใต้อุ้งตีนของพ่อมึง และพ่อมึงก็พยายามในการที่จะไปขี่ธนาคารแห่งประเทศไทย ตอนนี้ประเทศชาติเนี่ยพยุงอยู่ได้เพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยมีคนดีบริหารราชการแผ่นดินอยู่ แล้วก็เป็นองค์กรอิสระและมีกฎหมายที่ออกสมัยลุงตู่รองรับธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อบริหารให้อยู่ในความเป็นองค์กรอิสระ โคตรพ่อมึงแทรกแซงไม่ได้เหมือนกับตอนปีที่มึงพ่อมึงอะไปแทรกแซงตอนปี 40 แล้วก็ค้าเงินบาทจนประสบความสำเร็จไง ก็พ่อมึงรวยเพราะค้าเงินบาทไง ก็เลยอยากจะคุมธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยอยากจะ insider ธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะได้ค้าเงินบาทอีกรอบนึงไง ใจเย็นๆต่อยต่อยใจเย็นๆ ใจเย็นๆค่ะต่อยตอนนี้สำนักข่าวอิสราเขาลง และตอนนี้เนี่ยบรรดาพวกนักร้องทั้งหลายเขาไต่สวนละเอียด ตอนนี้ฝ่ายบัญชีฝ่ายธนาคาร แล้วก็ทางฝ่ายของคนที่เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญและเชี่ยวชาญทางด้านการไต่สวนบัญชีของปปชเขากำลังไต่สวนอยู่ค่ะ ไต่สวนว่า 13,000 ล้านบาทของพนักท่านสมทรงอ่ะแล้วก็มี นิติกรรมอำพรางหรือไม่โดยการกู้กันไปยืมกันมาระหว่างพี่น้อง3คนน่ะ เป็นนิติกรรมอำพรางหรือไม่เขากำลังไต่สวนอยู่ค่ะคำพูดแบบสไตล์ดร.มัลลิกาไม่สามารถไปพูดในช่อง3ได้ไม่สามารถไปพูดในช่อง7ได้ไม่สามารถไปนั่งพูดในช่องโมโนได้ไม่สามารถในช่องพูดในแม้กระทั่งท็อปนิวยังพูดไม่ได้เลยไม่สามารถที่จะไปนั่งพูดในแต่ละที่แต่ละที่ได้ค่ะฉันต้องพูดในพื้นที่ TikTok ของฉันเอง